สวัสดีครับ พบผมขมุไทยแลนด์นะครับ วันนี้พามาเดินป่าครับ มาเดินดูเห็ดครับผม นี่ครับ เห็ดโคนครับ ยังแค่ไม่หมดนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ครึ่งครับนี่ครับ นี่ ลานเบ้งเลย นู่นโผล่ริมๆนะ นี่ ใช่หมดแล้วเนี่ย เห็ดโคน เนี่ย ใช่มาแล้ว เพิ่งโผล่ นู่น นู่น ยาวไปจนนู่นนู่น นู่นข้างหลังนั่นอีกนู่นขาวๆหน่อยไหม เป็นแถว นี่ นี่ ดินแตกๆเห็ดหัวใหญ่ อุ้ย เหยียบเจ็บ นู่น นู่น ข้างในนะ ฝั่งนู้นอีกนู่น แขยาว โอ้ย พักเหนื่อยก่อน พิกัด สนามแข่งรถแข่งอาจารย์นะครับเนาะ ยังไงฝาก กดติดตามช่องด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านมากครับ นี่ครับชมกันอีกรอบครับ ใน นู่น จะแค่ทันไหมเนี่ยจะเย็นละ เป็นป่ากฐินนะครับไม่ค่อยโล่งมาก หลังบ้านยายชุนร้านค้าร้านยายชุนแล้วเลี้ยวเข้ามาเลย ร้านรถแข่ง เขาตรงเรียนเขาเรียกว่าอะไรไม่รู้แหละ บ่อขยะปะ โคน แค่เหนื่อยแล้ว แค่นี้ก็เหนื่อยแล้ว พักก่อน สวยจัด นู่น คอยังไม่โผล่นะครับเนาะมีโผล่แล้วแต่ว่าดินมัน หญ้ามันบังอยู่ เดินเหยียบดังกรอบก็เลยรู้ว่ามีเห็ด ยังไม่หมด นู่นอีก ยังไงก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับผมขอบคุณครับ